ทางราคาทองคำกันนะคะ
อืม
เมื่อวานนี้โอ้โห ราคาทองคำก็พุ่งขึ้นมาถึงทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยเหรียญขึ้นมานะคะ
อือฮึ
สามสิบ กว่าเหรียญนะ เดี๋ยวเช้าวันนี้เป็นอย่างไร แล้วก็ต้องติดตามประเด็นอะไรบ้าง เราไปพูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures นะคะ
อือฮึ
สวัสดีคุณวรุตค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวรุตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์สุดาทิพย์สวัสดีครับ
อือฮึ
คุณนงวดีครับ
ค่ะทองมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณวรุตคะ
ครับ ก็ต้องบอกว่ามีหลายปัจจัยบวกเลยครับที่
ค่ะ
อืม
ทำให้ราคาทองคำพุ่งทะยานขึ้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อทองคำอย่างแรกเลยได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับ
อืม
ค่ะ
อือฮึ
เอ่อหลังจากคุณแนนซี่โพลิซีเดินทางเยือนไต้หวัน จีนก็มีการซ้อมรบในพื้นที่บริเวณรอบๆเกาะไต้หวันทั้งหมด
อืม
หก จุดนะครับ
อือฮึ
เมื่อวานนี้ก็เบาๆครับ ยิงขีปนาวุธทั้งหมด สิบเอ็ด ลูก
อื้อ
ไป
อืม
ฮือ
ตกในพื้นที่ชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงเหนือรอบๆเกาะไต้หวันนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
สัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้ทางฝั่งสหรัฐเองออกมาประณามท่าทีดังกล่าวของจีนนะครับ แล้วก็มองว่าจีนเองก็ยังคงแสดงท่าทีที่ค่อนข้างแข็งกร้าวและก็ก้าวร้าวกับทางไต้หวันนะ
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้คนมองครับว่าการเจรจาเพื่อยุติสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนอาจจะถูกยืดหรือถูกดึงออกไปนะครับ
อืม
ค่ะ
อือฮึ
ถ้าสงครามการค้าในรูปแบบของการจัดเก็บภาษีสินค้าและบริการที่ตอบโต้กันไปมาระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยยังดำเนินต่อไปความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกก็ยังคงอาจจะได้รับผลกระทบจากประเด็นดังกล่าวอยู่นะครับ
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
อันนี้เป็นปัจจัยแรกที่ดันทองฟื้นตัวขึ้นมาปัจจัยที่สองครับเมื่อวานนี้จะมีการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษหรือเราเรียกกันว่า
ค่ะ ค่ะ
บี โอ อี นะครับ
อือฮึ
ปรากฏว่าธนาคารกลางอังกฤษขึ้นอัตราดอกเบี้ยในทิศทางที่เร่งตัวขึ้นครับ
อือฮึ
ก็ขึ้นดอกเบี้ยในระดับ ห้าสิบ basis point จากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นในระดับ ยี่สิบห้า basis point นะครับ
ค่ะ
อือฮึ
แนวโน้มดังกล่าวทำให้หลายคนมองครับว่าบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆรวมทั้งธนาคารกลางอังกฤษเนี่ย
อืม
เริ่มมีทิศทางของการขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อือฮึ
ที่จะไล่อัตราดอกเบี้ยนโยบายของทางธนาคารกลางสหรัฐนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้สกุลเงินปอนด์และก็สกุลเงินของกลุ่มประเทศต่างๆที่พยายามขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับมีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นพอสกุลเงินต่างๆที่เขาไปเวทน้ำหนักหรือถ่วงน้ำหนักกับดอลลาร์เนี่ยแข็งค่า
อืม
ดอลลาร์ก็เริ่มกลับมาอ่อนค่าลงนะครับ
ค่ะ
ทางนี้เนี่ยพอดอลลาร์อ่อนค่าทองคำในฐานะสินค้าโภคภัณฑ์ที่สวนทางกับดอลลาร์อยู่แล้วก็มีสัญญาณของการเด้งหรือมีการดีดตัวกลับขึ้นมาครับ
อือหือค่ะ
อือฮึ
ก็สองปัจจัยนี้เลยนะคะ แล้วบอกขึ้นมาอย่างเมื่อวานนี้ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นมาคุณวรุตเช้าวันนี้คือยังไปต่อได้ไหมคะ หรือว่าอาจจะพักๆอ่าสักสักหน่อยอะค่ะ ค่ะ
สำหรับในระยะสั้นเลยนะครับต้องบอกว่าคืนนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยตัวเลข
ค่ะ
การจ้างงานนอกภาคการเกษตรครับ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขสำคัญเปิดเผยเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับนักลงทุนยังกังวลครับว่าถ้าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาดีคล้ายๆกับสถิติในรอบสามเดือนที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
ค่ะ
ทองคำอาจจะมีแรงขายทำกำไรหรือมีลักษณะของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงมองว่าก่อนที่จะทราบตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่า นักลงทุนที่ถือทองคำเอาไว้นะครับ
ค่ะ
แล้ว พอใจกับระดับราคาที่ราคาไต่ระดับหรือขยับขึ้นมาเนี่ยแนะนำให้แบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงหรือความผันผวนจากการเปิดเผยตัวเลขนอนฟาร์มในค่ำคืนนี้ดีกว่าครับ
อือหือ
เเรายังให้แนวต้านเนี่ยในโซน หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ค่ะ
ถ้าทองคำยังไม่สามารถผ่านหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายก็คิดเป็นทองคำแท่ง
อือหือ
เก้าสิบหกจุดห้า หรือราคาเงินบาทประมาณ สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดตัวเลขออกมาแย่กว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้นะครับก็อาจจะเห็นทองคำขยับและปรับตัวขึ้นได้ต่อจะมี
อืม
อืม
ในส่วนของแนวต้านถัดไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือคิดเป็นเงินบาทก็ สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเราก็ยังแนะนำว่าทองขึ้นมาไกลแล้วครับถ้าจากโลเนี่ยก็ประมาณร้อยกว่าร้อยร้อยเหรียญนิดๆแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะ
อืม
ไถต่อไปไม่ไกลแต่อย่างไรก็ตามถ้าราคาทองคำเกิดย่อมาอย่างที่เราคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้นะครับหรือว่าตัวเลขนอนฟาร์มเนี่ยเกิดออกมาดีอย่างที่คาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ก็อาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของทองที่แนวรับบริเวณ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
ระดับดังกล่าวเรามองว่าสามารถเข้าซื้อได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าใครที่ยังไม่มีทองจะซื้อที่รับแลกก็คิดเป็นราคา
อืม
สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำแต่ว่าถ้าใครที่มีทองอยู่แล้วแล้วอยากจะเก็บหรือสะสมเอ่อเพิ่มบางส่วน
ค่ะ
ก็ให้ดูที่รับสำคัญ หนึ่งเจ็ดหกสอง หรือ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ
สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำสำหรับท่านที่รอรับอยู่นะคะทีนี้
อืม อื้อฮือ
เอส พี ดี อาร์ เป็นอย่างไรคะคุณวรุตคะ
ครับ เอสพี
ค่ะ
ดี อาร์ ยังมีลักษณะของการแบ่งทองคำออกขายอยู่เลยครับ
ขายนะคะ
ก
อืม
โอเค
็เป็นลักษณะของการขายสามวันติดต่อกัน
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้เนี่ยขายเบาหน่อยนะครับ
ค่ะ
ออกขายออกมาสามสิบสามตันครับ
ค่ะโอเค
อืม
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรอ